ป้าอยากเรียนภาษาจีน หนีห่าว ฮุ่งฮุ่งฮุ่ง ป้าอยากเรียนปลูกต้นไม้ นี่ต้นบักฮอก ป้าอยากเรียนตัดเย็บเสื้อผ้า อันนี้ผ้ากันเปื้อน
โอ้ยป้าดวน เดี๋ยวนี้นะครับมีคอร์สออนไลน์เนี่ยมากมายเลย เราสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาเพียงแค่เรามีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองนะครับ และเราก็สามารถเรียนซ้ำกี่รอบก็ได้ด้วยนะ หรือถ้าป้าดวนเนี่ยอยากจะสอนภาษาอีสานออนไลน์ก็สามารถทำได้นะครับ
แล้วป้าสิเฮ็ดจั่งใด
โอ้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอน ห้า ขั้นตอนทำคอร์สออนไลน์ทำง่ายขายคล่องครับผม
ลงมือเฮ็ด
เสกสรร ปั้น Youtube
ขั้นตอนที่หนึ่ง นำความรู้ที่เรามี นำมาเรียบเรียงเขียนเป็นบทๆ เพื่อที่จะเป็นการเตรียมตัวทำคอร์สออนไลน์ครับ ขั้นตอนที่สอง เลือกวิธีการนำเสนอวิดีโอ ซึ่งจะมี สอง ประเภทได้แก่ การอัดวิดีโอหน้าจอ เราจะใช้โปรแกรม Powerpoint หรือ Keynote ในการนำเสนอ และใช้โปรแกรม โอ บี เอส หรือ Screen Flow ช่วยในการบันทึกหน้าจอ การถ่ายวิดีโอตัวเอง เพื่อที่จะนำเสนอความรู้ออกไปให้กับคนดู
มื้อนี้ป้าสิมาสอนภาษาอีสาน ป้าสิพาไปลำกลองยาว ภาษากลาง ป้าจะพาไปลำกลองยาวค่ะ
ขั้นตอนที่สาม เราสามารถใช้แอปในสมาร์ทโฟน ช่วยในการตัดต่อได้เลย
ตัดต่อวิดีโอด้วยแอปนี่มันง่ายง่าย
หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยถนัดในการใช้โปรแกรมตัดต่อในคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถใช้โปรแกรมเช่น Sony Vegas หรือว่า Camtasia ช่วยในการตัดต่อได้เลยครับ ขั้นตอนที่สี่ ช่องทางการจัดจำหน่าย ณ ตอนนี้นะครับ เรามีช่องทางการจัดจำหน่ายอยู่ประมาณ สาม ช่องทางก็คือ ฝากขายผ่านเว็บไซต์คอร์สออนไลน์ต่างๆ โดยจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง คอร์สที่เราขายได้ เปิดกลุ่ม Facebook Group ขึ้นมา แล้วอัปโหลดวิดีโอลงไปในกลุ่ม จำหน่ายเป็นแผ่น ดี วี ดี และส่งไปรษณีย์ไปให้ลูกค้า ขั้นตอนที่ ห้า ติดตามผลการเรียน เราควรจะเปิดกลุ่ม Facebook Group ขึ้นมา เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการเรียน ก็สามารถที่จะเข้ามา สอบถามเราได้โดยตรงนะครับผม และเราก็จะต้องตอบคำถามทุกคำถาม แล้วก็จะต้องพยายาม ผลักดันนักเรียนให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะครับ ซึ่งนักเรียนทุกๆท่านเนี่ยก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับ โดยการเรียนอย่างสม่ำเสมอด้วย ไม่ใช่ให้แต่ครูผลักดันอย่างเดียว ตัวเองนั่งเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้ครับ เราจะต้องเดินไปด้วยกันนะครับ ตามคอนเซปต์ที่ชื่อว่า ไปด้วยกันไปได้ไกลครับผม
คันลูกศิษย์คนใดบ่เฮ็ดการบ้าน เดี๋ยวสิถืกคุณครูลำดวนลงโทษ นี่ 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 นี่
ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจที่จะมีคอร์สออนไลน์เป็นของตัวเอง
ผมได้ทำฟรีอีบุ๊กขึ้นมา
โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการทำคอร์สออนไลน์แบบเจาะลึก โดยมีเนื้อหาดังนี้ครับ อุปกรณ์และเครื่องมือในการทำคอร์สออนไลน์ วิธีการทำสไลด์สอนให้เป็นภายใน ห้า นาที อัดวิดีโอหน้าจอแบบไม่เสียเงินด้วยฟรีแวร์ ถ่ายวิดีโอทำคอร์สออนไลน์แบบง่ายๆ การตัดต่อวิดีโอด้วย Sony Vegas เผยสูตรลับทำยังไงให้คอร์สขายดี
Oh my god.
ป้าสิมีคอร์สออนไลน์สอนภาษาอีสานให้ทั่วประเทศเลยเด้อ เย้เย้เย้เย
เย้ คอร์สนี้นะครับผมก็จะเปิดสอนให้ฟรีเลยนะครับผมนะ
้
ซึ่งพี่ๆท่านไหนเนี่ยอยากจะทำคอร์สออนไลน์เป็นของตัวเองนะครับ ก็อย่าลืมไป add ไลน์แอดนะครับที่ชื่อว่านี่นะครับ แอดเสก YouTube นะครับ S E K แล้วก็ตามด้วยคำว่า YouTube Y O U T U B E ได้เลยนะครับผม แล้วก็เมื่อ add เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีเจ้าตัวเอกสารลงมาให้เรานะครับผม
ทำการลงทะเบียน แล้วก็สามารถรับอีบุ๊กไปศึกษาได้ฟรี
วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมชมวิดีโอที่นี้กันนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยมีคำถามอะไรก็อย่าลืมนะครับแม่ลิ้นพันกันเลยฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมผมก็จะเข้ามาตอบคำถามให้เพื่อนๆทุกท่านเช่นเดิมครับแล้วก็กระซิบนิดนึงครับอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะเด้อนะกด subscribe กันด้วยป้าดวนเขาเชียร์นะต้องกด subscribe ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันในบทต่อไปนะครับ
ลงมือเฮ็ด
ปั้นแบรนด์ให้ดังด้วย Youtube